เป็นปัญจสขาขึ้นมหาแห่ง พระธรรมขันธ์ตกแต่งให้เป็นร่างกาย พระธรรมเจ็ดคัมภีร์ตกแต่งให้เป็นรูปสัตว์ทั้งหลาย ทั้งหญิงทั้งชายถ้วนทั่วทุกตัวตน พระสังคินีมาบังเกิดเป็นดวงตาและหน้าผาก พระภิกขังมาบังเกิดเป็นหู พระนลาธาตุมาบังเกิดเป็นปาก พระบุคลามาบังเกิดเป็นดวงจิต พระประธานรักษาชีวิต บิณฑบาต พระสูตร พระวินัยเป็นลมหายใจ ทุกทิวาราตรี พระปรมัตถ์จัดเป็นธาตุทั้งสี่ตามคาถาบาลีที่ท่องมนต์ภาวนา เมื่อพระนาคสะอนันต์อยู่ในครรภ์พระมารดา ภาวนาว่า อุทธัง อโธ ชีวิตัง พระทุกขัง พระอนิจจัง พระอนัตตา แล้วเจ้าก็นั่ง พอครบอาการ 32 เจ้าก็นั่งยองๆ ในท้องพระมารดา พิณนาเข้าสู่กระดูกสันหลัง กิโลมกัง พังผืดก็หุ้มห่อ สายรกพันคอ หนังทับอาหารเก่า ศีรษะทูนอาหารใหม่ หนังคุกเข่าค้ำกลาง กิโลมกัง พิณนาเข้าสู่กระดูกสันหลังของมารดา ดังเข้าพรรษาอดุลโดยฝานมารดา ก็อิดโรยแทบหมดกำลัง ทำให้คลื่นเหียนอาเจียน ไม่หยุดไม่หย่อน ฝ่ายแม่พระชนนีจึงรู้ว่า ระดูของตนนี้คลาดเคลื่อนไม่เหมือนแต่ปางก่อน จึงรู้ว่าอุทรของแม่นี้ตั้งโตขึ้นมาแล้ว ความคล่องแคล่ว
ចាំធ្លាក់ភ្លេងសិន ខ្ញុំ
แม่ก็ได้ท่องมนต์ภาวนารักษาอารมณ์ คิดรอนึกขึ้น ผมไม่ให้ระคายทุกวันมา จะกินข้าวปลาก็ไม่ให้อิ่มเกิน จะยืนจะเดิน
ចាស់គ្រឿងច្រើនណាស់ ពេលឃើញមីបរនំនេះទៅទុំគ្រឿងឲ្យយើង
ก็ระแวงกลัวอะไรตกมาถูกท้องก็อยู่ในครรภ์ จะนอนก็กลัวว่าจะทำกระดาน ทำให้เร่งรัดอัด